สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อมหาก็ นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจิตรนฤมลขอบล่างฟันหนูนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ แต่ว่าเป็นเป็นขอบล่างฟันหนูที่มี ความงามคลาสสิกเฉพาะตัว แล้วก็หายากนะที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ ตรง ตรงรอยฟันหนูเนี่ย เขาจะไม่เหมือนองค์ปกติทั่วไป ถ้าองค์ปกติทั่วไปเราเห็น ฟันหนูตรงนี้เขาจะ ชะแงงออกมาเนี่ยชัดเจนนะเนี่ยลักษณะฟันหนูแต่ว่า องค์นี้ลักษณะฟันหนูก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเนี่ยมีมีเม็ดนี้เม็ดเดียว เม็ดเม็ดเหล็กไหลนะ ดำๆเนี่ย มีเม็ดเหล็กไหลนี้เม็ดเดียวเป็นสื่อว่า ฟันหนู ออกจาก ฐานซุ้มระฆังตรงนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่แหละจึงเรียกว่าหายากนะองค์นี้ ส่วนมากเพื่อนสมาชิกก็รู้ใช่ไหมครับขอบล่างฟันหนูพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นยังไง พิมพ์ใหญ่ก็นี่แหละครับรูปทรงสันฐาน ช่างหลวงทั้งสามท่านนี่มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนสมาชิก หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์หลวงวิมลเนี่ย บางท่านก็บอกว่าหลวงวิจิตรหลวงศิษย์เนี่ยเป็นศิษย์ของหลวงวิจารณ์นะก็ว่ากันไปนะ แต่สามท่านนี้ไม่มีใครเป็นศิษย์ใครแต่ว่าเป็นคนร่วมยุคร่วมสมัย ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะ ที่ ทั้งสามท่านก็มีโอกาสถวายงาน แกะบล็อกพิมพ์ ถวายสมเด็จท่านหลากหลายวาระด้วยกัน นะ ความงามก็จะแบบฉบับของช่างหลวงนะ ทุกมุมทุกส่วน balance กันอย่างชัดเจน นะได้สมมาตรกับองค์พระนะเอาง่ายๆแบบนั้น <coughs> องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับขอบล่างฟันหนูเนี่ยถ้าว่าใครเพื่อนสมาชิก ได้ ติดตามโซเชียลของสมาชิกหลายกลุ่มเนี่ยก็จะเห็น ขอบล่างฟันหนู พระสมเด็จ คนดังนะ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ประจำกายของคนดังลอง search ดูได้ท่านจะเห็นองค์ขอบล่างฟันหนูนี่ขึ้นมาเลยนะ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะครอบครองได้นะเพื่อนสมาชิก ท่านมีเงินเยอะนะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะได้ครอบครองนะบางทีได้ครอบครองแต่ว่า เจอเก๊นะ เซียนเขาหลอกขายก็มีเยอะนะเพื่อนสมาชิก เซียนที่เขาดีๆก็มีเซียนที่เขา พุทธพาณิชย์อย่างเดียวเนี่ยก็มีนะ อวดบ้านอวดรถอวดเงินอวดเครื่องอำนวยความสะดวกโอ้โหเซียนเนี่ยรวยอายุ ไม่ถึงยี่สิบก็มียี่สิบต้นๆก็มี สามสิบปลายๆก็เยอะนะโอ้โหเป็นเศรษฐีกันโชว์บ้านโชว์รถโชว์ เอ่อเครื่องประดับประดากันเลยนะพวกเซียนเนี่ยก็แปลกดีนะ ดังนั้นเวลาเพื่อนสมาชิกเจอสมเด็จเนี่ย ก็อย่า คิดว่าสมเด็จแท้ต้องขายต้องขายได้ แล้วสมเด็จแท้ต้องแพงๆเป็นล้านเป็นสิบล้านน่ะ ท่านคิดอย่างนั้นนั่นแหละถ้าใครคิดอย่างนี้แสดงว่าท่านน่ะ ท่านเป็นเหยื่อแล้วนะ ท่านเป็นเหยื่อของสื่อเป็นเหยื่อของแวดวงตลาดของพระเครื่องนะ ที่พวกเซียนพวกมีอำนาจสื่อพวกมีอำนาจเงินเนี่ยเขาสร้างคอนเทนต์แล้วก็เป่า เรียกว่าเป่ากระหม่อมว่างั้นเถอะนะลบล้างความจำเดิมของท่าน แล้วก็เอาข้อมูลใหม่ใส่ลงไปนะ ท่านก็จะลืมข้อมูลเก่าๆนะ แล้วก็ไปจดจำข้อมูลใหม่ที่เขาใส่ลงไปนี่น่ากลัวนะเพื่อนสมาชิก ดังนั้นเรา เพื่อนสมาชิก ถ้าคิดว่าพระเยมหาพูดถูกในคลิปต่างๆเรื่องเนี่ยก็ ลองคอมเมนต์มาดูนะว่าจริงไหม คือถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันสื่อรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยม ของเซียนแล้วก็สบายใจนะ เรามีสมเด็จสักหนึ่งองค์นะหักบ้างบิ่นบ้างแตกหน้าเว้าหลัง ก็ไม่เป็นไรนะขอให้ ขอให้เราเชื่อว่าแท้ข้อมูลไม่ใช่ว่าเราแท้คนเดียวนะเราศึกษาข้อมูลความน่าจะเป็น ศึกษาข้อมูลประวัติศาสตร์หลักฐานอ้างอิงพบปะผู้คนเจรจาผู้มีองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ย มันซึมเข้าไป มันเปิดโลกทัศน์ให้เราเห็นแจ้ง ในองค์พระสมเด็จเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะเพื่อนสมาชิกอย่างองค์ของหลวงวิจิตรเนี่ย วิจิตรและนมลเนี่ยเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆว่าเนี่ยฟันหนูเป็นฟันหนูยังไงเนี่ยสีดำๆตรงนี้นะ เนี่ยแล้วเราก็จะเห็น องค์นี้ลักษณะเหมือนกับเป็น สีของงาช้างเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เพราะว่าวันณะท่านนี่แบบสุขุมคัมภีรภาพนะ นี่เราเห็นไหมครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยยิงตรงอย่างเดียวนะไม่มีเอียงนะ พวกเล่นพิมพ์เนี่ยชอบใจนี่เลยนะถ้าเอียงเล็กน้อยนะไปทางด้านขวามือเราซ้ายของพระนี่เอียงไปเล็กน้อยอย่างนี้เขาก็แบบ ยึกยักนะเขาดูพิมพ์เขาดูอย่างเงี้ย ทำไม พวกเซียนเขาเขาไม่จับพระเราด้วยซ้ำไปนะ แค่เขาเห็น พระเราที่ถาดเขาก็ปัดถาดหนีแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่นะ คือเราก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขา เขาเป็นพ่อค้าพระ คนหนึ่งนะเอาง่ายๆเขาซื้อมาก็ต้องขายได้ ซื้อมาหมื่นขายแสนซื้อมาแสนขายล้านก็ต้องไปอย่างนั้นนะ เขาจึงเป็นพ่อค้าพระได้นะ เพื่อนสมาชิก ถ้าหากว่า เขา ซื้อมาจมเขาก็ไม่ซื้อนะถูกต้องไหมเพื่อนสมาชิก ซื้อมาจมเขาก็ไม่ซื้อดังนั้นเวลาเราไปเจอ เจอพระแท้เนี่ยนะ ท่านเห็นท่านรู้เลยแหละเพื่อนสมาชิกพ่อใหญ่มหานี่เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกท่าน ถ้าคนไหนเป็นนะดูเป็นนะ ท่านหยิบท่านเจอท่านเห็นองค์ไหนท่านรู้เลยรู้แก่ใจองค์นี้ใช่ใช่นะ ท่านก็จะส่องไม่วางแล้วนะจนเจ้าของแผงเขาเนี่ยจะปิดหนีแล้วนะ ท่านก็จับส่องจับส่องอยู่นั่นแหละนะ เนี่ยองค์หลวงวิจิตรเนี่ยดูง่ายนะเพื่อนสมาชิกเราเห็น ซอกรักแร้ขึ้นไหมครับเฉียงขึ้นนะ ต้องเฉียงอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ยถึงเป็นบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจิตรนะ เฉียงขึ้น ดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้าง ด้านหลัง เนี่ยด้านหลังเราจะเห็นรอยรอยปูไต่เยอะนะ เนี่ยของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกในรอยปูไต่ รอยปูไต่ที่เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย เนี่ยเราดูด้านข้าง เนี่ยเป็นไงกับด้านข้างเนี่ย ความสวยงาม เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดู ใกล้ๆนะ เรามาดูว่าองค์ที่เป็น ฟันหนูเนี่ยทำไมองค์นี้พ่อใหญ่มหาจัดว่าให้เป็นองค์พิเศษนะ เป็นองค์พิเศษองค์ที่ไม่เหมือนของชาวบ้านเขานะ นี่ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ ให้เห็นกันชัดๆนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ตรงที่เป็น ฟันหนูตรงนี้ เขาก็จะชะแงงออกมาใช่ไหมครับ แต่องค์เนี้ย เป็นก้อนเหล็กไหลเลยนะนี่ จนเนื้อพระนี่ ปิดจะหมดอยู่แล้วนะครับนี่ ซึมปิดจะหมดอยู่แล้ว เดือยหนูเนี่ยเขาจะชะแงงออกมาตรงนี้นะ แต่ว่าองค์เนี้ยเหล็กไหลแทนเป็นแทน เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยนี่คือเม็ด เรียกว่าเหล็กไหลไผ่ดำนะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูใกล้ๆนะ ให้ดูใกล้ๆความงาม ความงามศิลปะ เป็นพระที่หาดู หาดูยากหาดูลำบากนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราจะเห็น เหมือนก้อนหยกนะเพื่อนสมาชิกนี่ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ นี่ก็เม็ด เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ นี่วางอยู่ในเนื้อพระเลย นี่เราจะเห็นแคลไซต์นะ เนี่ยแคลไซต์อนาคตเนี่ยปกคลุมทั่วองค์พระเลยนะ เวลาเราดู ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยหลากหลายมิตินะเพื่อนสมาชิกเรา เราอย่าเพิ่งไป รีบเร่งจนขาดสตินะ คนขายพระนี่ยังไงเขาก็ เขาก็ขายนะจะถูกจะแพงเขาขายได้เขาก็ขาย แต่ว่าเรา เราผู้บริโภคเราต้องมีข้อมูลนะ ถ้าข้อมูลเราแน่นนะ เรายืนคุยกับคนเขาขายพระ รู้เรื่องเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ นี่ดู เนี่ยก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยเหมือนลักษณะเป็นแบบฟองเต้าหู้นะเพื่อนสมาชิก ปกคลุมทั่วองค์พระเลยนะ เราจะเห็นว่า ขอบเนี่ยปริ ปริออกแตกออกค่อนข้างเยอะนะเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นขอบล่างฝนหนูที่งามแบบธรรมชาตินะ เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับเม็ดพระธาตุเม็ดเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับแปลกดีมหัศจรรย์ไหมครับเนี่ย มันวาวเหมือนกับท่านอุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลานะ เป็นพระที่ สังเกตบอกเกิด ที่ เรานำท่านมาลง เพื่อนสมาชิกดู เนี่ยดูดูความงาม เนี่ยดูเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดเทาพระว่าท่านนี่จะมัน ส่องกลางแดดนี่จะระยิบระยับเลยนะเพื่อนสมาชิกพ่อทำจากปูนเปลือกหอยนะเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยระยิบระยับนะ เปลือกหอยเราเอาไปเผาเรามาบดยังไงก็ไม่ ก็ไม่ละเอียด หมดนะก็จะมีร่องรอย การ เกิดของ องค์มวลสารนะ เรา เราเห็นเราก็พิจารณา ตรีตรอง ให้ถ้วนทีนะองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหาองค์หนึ่งนะเพื่อนสมาชิกนี่ ท่านอยากดูอยากรู้อีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ เนี่ยไข่หอย มุกนะหอยมุกนะเนี่ย เรียกว่าเรา ศึกษาแบบฉบับ เมื่อเราเห็น เราพิจารณาแล้วก็ นั่ง ส่องสัมผัส เราดูความงามในแต่ละจุด เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังบ้างเนี่ยเป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหานะ เพื่อนสมาชิกดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหแบบ มันวาวเลยนะ เนี่ย รอยหนอนด้นรอยปูไต่เนี่ยค่อนข้างชัด ความงามของท่าน มีเงินก็ใช่ว่าจะได้ครอบครองนะเพื่อนสมาชิกนี่ หายาก มีเงินมีบุญ มีเงินด้วยมีบุญด้วยนะ มีโอกาสด้วยโอกาสที่จะพบ กัลยาณมิตรนะ เนื้อนี่มันวาวเลยด้านข้างก็ปีออกแตกออกนะเพื่อนสมาชิกนี่ ลักษณะเป็น เศษเปลือกหอยยังติดอยู่นะเพื่อนสมาชิกนี่ เศษเปลือกหอยยังติดอยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกได้ดูด้านข้างนะ เนี่ยนี่คือด้านข้าง เราเห็น เม็ดพระธาตุเนี่ยซ่อนอยู่ด้านในนะเพื่อนสมาชิกนี่ ความงามของธรรมชาติ เราดูทุกเส้นนะดูทุกมิตินะเพื่อนสมาชิกนี่โอ้โหใส ใสเหมือน ลูกมดแดงเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ งดงาม เพื่อนสมาชิก มีพระสมเด็จอยู่ที่คอเนี่ย ทำให้เราได้พิจารณา ใคร่ครวญนะ เพื่อนสมาชิกดู ดูจุดดูตำหนิของแต่ละองค์นะ ด้านข้าง ก็ให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ